วันนี้เราก็มาติดตั้งเครื่องให้กับร้าน SUNCURRY กันครับ มาดูกันดีกว่าว่าเขาซื้อเครื่องอะไรไปกันบ้าง ไปดูกัน
Needless to say, I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck.
วันนี้ผมก็มาติดตั้งเครื่องชงกาแฟนะครับ เครื่องปั่น แล้วก็เครื่องทำน้ำแข็งนะครับสำหรับร้าน SUNCURRY ก็จะมีข้าวแกงกะหรี่นะครับ แล้วก็ไก่ทอด ข้าวไก่เทริยากินะครับ เป็นอาหารญี่ปุ่น แล้วก็มีแกงกะหรี่ขายเนาะ มาดูกันดีกว่าเครื่องทำแข็งที่เขาใช้เป็นแบบไหนนะครับ ถ้าไซส์ร้านประมาณ10 โต๊ะนะครับ นี่ใช้เป็นรุ่น 45F ได้เลย น้ำแข็งก็จะมารอบละ 45 ก้อนนะครับถังเก็บ 15 โล เท่านี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับผม แล้วก็ร้านนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของกาแฟสดขายด้วยนะครับในอนาคตเนาะ นี่ก็จะเป็นเครื่อง S72 ของเรานะครับ ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเนาะก็มาได้เลยนะครับ ติดกับม.สวนสุนันท์